แอร์ ภัณฑิลาเล่าเหตุการณ์สติหลุดเกือบเสียลูกในท้อง เป็นนักแสดงและพิธีกรมากความสามารถค่ะสำหรับแอร์ ภัณฑิลาที่วันนี้จะมาอัปเดตอายุครรภ์8 เดือน พร้อมเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้คุณแม่ป้ายแดงเสียน้ำตา เพราะเกือบสูญเสียลูกน้อยในท้องผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะ โดยเธอเผยว่าช่วงนั้น 3 เดือนแรกซึ่งเป็นระยะระหว่างของคนที่ท้องอยู่แล้ว เราก็พยายามทำตามที่คุณหมอบอกนั่นแหละ แต่พอดีว่าช่วงนั้นเป็นช่วงวาเลนไทน์ซึ่งก็เป็นช่วงพีคของการทำงานของร้านดอกไม้ ลูกค้าเยอะมากบ้านแอร์ก็ไปช่วยทั้งบ้าน แอร์จ้างคนงานเพิ่มทำงานเหมือนโรงงานนรกเลย เพราะมันเป็นช่วงเวลาโอกาสทองของร้านดอกไม้แค่ปีละครั้ง เวลามีออเดอร์มาเราก็พยายามทำให้ดีที่สุด ช่วงนั้นเราก็ไม่ค่อยได้นอน ทานอาหารก็อาจจะไม่เป็นเวลา ทีนี้ยาก็มีการเลื่อนพักผ่อนน้อยมีความกังวล ฮอร์โมนเราไม่ปกติ ก็นั่งร้องไห้เครียด แล้วอยู่ดีๆพอเราอยากไปเข้าห้องน้ำทำไมชักโครกมันเหมือนมีเลือดออกมา ก็ตกใจแต่ยังไหวคิดว่าไม่น่าเป็นอะไร คือเรายุ่งมากจนลืม พอเสร็จก็โทรไปคุยกับคุณหมอถามว่าทำยังไงดีเหมือนมีเลือดออกมาแต่ไม่ได้เยอะนะ หนูจะเป็นอะไรไหม คุณหมอก็บอกว่าให้กินยาที่เคยให้ไปกันแท้งกินไปเลย 4 เม็ดแล้วไปหาคุณหมอที่ใกล้ที่สุด พอวางสายจากคุณหมอเสร็จก็รีบโทรหาโรงพยาบาลที่มีหมอสูตินรีเวชตอน 4 ทุ่ม บางโรงพยาบาลก็จะมีแค่หมอฉุกเฉิน แต่อันนี้แนะนำให้เป็นหมอสูเลย ซึ่งเราก็นั่งร้องไห้แล้วหาโรงพยาบาลที่มีหมอสู สาวแอร์ ภัณฑิลากล่าวค่ะ